สวัสดีครับท่านที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้ ผมคำผางพงษ์ทับทิมครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเขียนบล็อกเหมือนเดิมนะครับ การเขียนบล็อกเพื่อการทำ Affiliate นะครับ Affiliate สินค้า นี่ก็คือบล็อกที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจ 4ไล้ฟ์ เพื่อเป็นการทำ SEO ให้กับเว็บไซต์หลัก 4ไล้ฟ์ นะครับนี่ก็คือเว็บไซต์หลักของการทำ 4life Affiliate ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่บริษัท 4ไล้ฟ์ เป็นผู้จะทำให้สำหรับผู้ที่สมัครเป็นผู้จำหน่ายนะครับ คุณจะทำในลักษณะของการทำแบบ Affiliate เฉพาะการขายสินค้าก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะเลือกทำแบบ Affiliate Marketing Network ก็ได้นะครับ ก็คือการสร้างเครือข่ายของผู้จำหน่ายก็ได้นะครับ หรือคุณจะเอาแค่โฆษณาผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะขายเอาเงินค่าคอมมิชชั่นก็ได้นะครับ เอาแต่ว่าคุณมีความถนัดนะครับ อันนี้คือเว็บไซต์หลักนะครับลำพังว่าถ้าเกิดว่าเรามีเว็บไซต์อย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีรายได้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเราเปิดร้านค้านั่นแหละนะครับ เรามีร้านค้าเราใส่สินค้าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่คนไม่เคยรู้เลยนะครับว่าคุณมีร้านค้าอยู่ตรงไหนที่ไหนยังไง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องนำผู้คนเข้ามาชมร้านค้าของคุณนะครับ วิธีการของผมนั่นก็คือการสร้างบล็อกขึ้นมานะครับ บล็อกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทำบล็อก SEO นะครับ นั่นก็คือนำลิงก์กลับเข้าไปสู่บริษัท 4ไล้ฟ์ นะครับ โดยบทความนี้นะครับคือการกล่าวถึงแม้ว่าคุณไม่มีเงินเลย แต่คุณก็ทำการตลาดแบบ Affiliate ได้ไม่ต้องกังวลนะครับ คนส่วนมากนะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นในการทำการตลาดแบบออนไลน์ นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักช่องทางในการที่จะทำโปรโมทโฆษณาโดยไม่ใช้เงิน มันก็มีช่องทางเหมือนกัน แต่การที่ไม่ใช้เงินมันก็คือต้องใช้เวลาแทนในการสร้างแบรนด์ในการสร้าง traffic ให้ไปสู่เว็บไซต์ของคุณ พูดง่ายๆก็คือคุณต้องใช้เครื่องมือนะคุณต้องใช้เวลาในการประชาสัมพันธ์เว็บไซต์ของคุณให้คนรู้จัก ถ้าไม่ใช้เงินก็คือใช้แรง อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้แรง เพราะว่าคนส่วนใหญ่ของเรานั้นคือจะไม่มีเงินกันนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินเลย แต่คุณก็ทำการตลาดแบบ Affiliate ได้ไม่ต้องกังวลนะครับเนื้อหาความคิดของคุณเป็นแบบนี้หรือไม่ คุณหรือเปล่าที่ไม่มีเงิน แต่ใฝ่ฝันอยากที่จะเป็นนักการตลาดออนไลน์ ต้องการอยากจะมีรายได้จากการเล่นโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram Twitter หรือว่าโซเชียลอื่นๆนะครับ ตอนนี้คุณกำลังสนใจอยู่ใช่ไหมที่อยากจะทำงานหรืออยากจะมีรายได้เสริมจากงานออนไลน์ ในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ยุคที่มีโรคติดต่อ ผู้คนก็ไม่อยากออกจากบ้าน การทำงานออนไลน์ จึงเป็นแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนนะครับ ผมอยากขอถามคำถามกับคุณว่า คุณจะมีความสุขแค่ไหน ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ในตอนนี้ มีเงินเข้าสู่ครอบครัว สร้างการเข้าชมเว็บไซต์นะครับ และไม่ต้องซื้อสินค้า ไม่ต้องเก็บตุนสินค้า แต่เราก็มีรายได้แบบไม่จำกัด สร้างความร่ำรวยให้คุณได้เหมือนกันนะครับ ถึงตอนนั้นคุณก็จะสามารถหยุดงานทุกอย่าง แล้วพาครอบครัวไปเที่ยว แต่ก็ยังมีรายได้อยู่ตลอดเวลา ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเป็นนายของตัวเอง คุณจะได้ใช้ชีวิตของคุณในแบบที่คุณต้องการ นี่คือโอกาสที่เหมาะสมที่สุดที่คุณจะเริ่มต้นทำงานออนไลน์ ด้วยการทำ Affiliate การโฆษณาให้กับสินค้าโดยไม่ต้องลงทุนนะครับ อันนี้คือเนื้อหาของการเขียนบทความครั้งนี้นะครับ จุดเด่นของ Blogger นี้ก็ยังคงอยู่ในวิทยุออนไลน์นะครับทางด้านขวามือนะครับ อันนี้มีทั้งเพลงมีทั้งโฆษณาผลิตภัณฑ์ ถ้าเกิดว่าสมาชิกที่เข้ามาทำ Affiliate ตรงนี้นะครับ มี Blogger ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ในส่วนของลิงก์วิทยุออนไลน์ตรงนี้ เป็นวิทยุออนไลน์เพื่อธุรกิจ4ไล้ฟ์ใครที่ต้องการก็สามารถที่จะนำไปแปะไว้กับบล็อกของคุณได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Affiliate ตัวอื่น ๆ ที่มาร่วมสร้างรายได้กับบล็อกตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Banana หรือว่า Amazon นะครับ หน้า Amazon เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมี Blogger ตรงนี้นะครับ ไว้สร้างรายได้ให้กับคุณเอง ในรูปแบบของการทำการตลาดแบบ Affiliate ก็สามารถที่จะสมัครตรงนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปเป็น Affiliate ก่อนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในการสร้างรายได้กับ Affiliate นะครับเอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำบล็อกเพื่อหารายได้จาก Affiliate Marketing คุณก็สามารถที่จะสอบถามและก็ปรึกษาเข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ